สวัสดีจ้าบ่าวเพชร เอาสวัสดีพ่อพ่อแม่พี่น้องสิ
ครับ
มา พี่น้องมื้อนี้ตากล้องมนเด้อพูนเดินไปน้ำกันทั้งวี่ทั้งวันวันนี้เบิงเบิงตะเวนพี่น้องกำลังจะ กำลังจะตกขอบฟ้ามานาน้อย มานาน้อย มาพี่เด้อมาพี่เด้อลูกเอ้ย บรรยากาศยามแลงพี่น้องจ้ะรอบๆสวน รอบๆสวนสาวลาวบ่าวอีสาน มีพี่น้อง เอฟ ซี บางเถื่อเพิ่นอาจจะเป็น เอฟ ซี คนใหม่เนาะพี่น้องจ้ะ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่น ยังบ่ฮู้จักว่าพื้นที่นี่ น้องมนพื้นที่เท่าไหร่ เอฟ ซี เพิ่นถามมาบ่ได้อ้างเด้อพี่น้องบางคนก็อาจเข้าใจผิดว่าเออพื้นที่แค่นี้ก็เว้าอยู่บ่เศร้าอันนี้คือ เอฟ ซี เพิ่นอาจจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ก็ได้เพิ่นบ่ฮู้พื้นที่สองไร่กับ ยี่สิบตารางวานะคะพื้นที่สวนสาวลาวบ่าวอีสาน อืม
อันเฮาเฮ็ดคลิปนำพี่น้องเฮาต้องถ่าย
แมน ปะระโอ้ยอ้างอยู่บ่เศร้าเนาะพื้นที่มึงหันพะวาอีก
ผู้เพิ่นเอฟ ซี ใหม่เพิ่นก็บ่รู้
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือไปเสียเงินมาเมื่อกี้นี้ครับ
คือ
ก็คืออาหารของคุณดำ
โอ้
คุณดำกินเบาเพชรไปพันเจ็ด
อืม
<laughs> นี่พี่น้อง
มานาน้อย นี่ไง อันนี้เฮาก็บอก เอฟ ซี ผู้เพิ่นถามมา ว่าน้องมนพื้นที่เท่าไหร่กว้างมากเลยพื้นที่ สองไร่ยี่สิบตารางค่ะ ก็มาดูบ้านวันนี้นะคะอืม แตวแตวละแดว แตวพี่น้องจะเห็นบ่าบ้านมน พี่น้องว่าสวยบ่จ้างามบ่จ้า เนี่ย เดี๋ยวจะพาดูรอบๆบ้านก่อนนะคะ สามห้องนอนสองห้องน้ำ เนี่ยพี่น้องอ้าง <laughs> จะงามได้สิแล้วพี่น้องจ้า โอ้ย ก็อยากให้แล้วไวๆแน่ ถ้าแล้วไวๆก็ยันบ่มีเงินกินข้าว <laughs> พี่น้องเอ้ย ถ้าแล้วไวก็กลัวไม่มีเงินกินข้าวไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งดีกว่าเดี๋ยวจะถ่ายรอบๆบ้านก่อนนะคะ นี่คือรอบๆบ้าน สามห้องนอน สองห้องน้ำเด้อพี่น้องจ้ะ นี่ก็จะเป็นข้างๆบ้านนะคะ ช่างก็กลับไปแล้วตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้ว นะคะ พี่น้องว่าหลังใหญ่บ่ค่ะ ความสูงของคานนะเก้าสิบเซนเด้อพี่น้อง ความสูงมันสิเอาแบบยกพื้น เอายกพื้นเอาเพราะว่ามันบ่มักเคลื่อนต่ำมันบ่มักเคลื่อนติดขี้ดิน มันมักแบบว่ายกพื้นนะนะพี่น้อง ยกพื้นแบบเฮาป้องกันเผื่อบ่ให้มี ขี้เข็บแมงงอดเข้าไป มันมักแบบนั้น ชอบแบบเป็นบันไดขึ้นบันไดก็ น่าจะบ่เกินสามขั้น บันไดขึ้นนะสิเป็นบันไดเด้อทางหน้าบ้าน จะเป็นบันไดสามขั้น นี่ก็จะเป็นข้างหลังเด้อค่ะ นี่จะถ่ายข้างหลังให้ดูก่อนมุมข้างหลัง มันนี้สร้างข้าวฉาบ ข้าวฉาบเนี่ย อ๋อข้าวฉาบได้หงนี่ดิ คุณประเพชร อันนี้คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังอันนี้ประตูก็ประตู อันนี้ประตูห้องครัวข้างหลังบ้าน ส่วนตรงบาวเพชรยืนอยู่น่ะ มันจะเป็นหน้าบ้าน แต่ประตูมันทะลุถึงกัน อันนี้มีพี่น้องเพิ่นว่าน้องม่นประตูหน้าบ้านกับทางล่างบ้านเจ้าคือทะลุถึงกัน โมเฮงมันบ่ดี อันนี้แล้วแต่ผู้ถือเด้อค่ะ แต่ว่า ม่นสิกั้นห้องครัวอยู่ ม่นบ่ได้ปล่อยให้มันทะลุถึงกันเด้อพี่น้อง นี่แหละค่ะ อันนี้ข้างหลังนะ ข้างหลังนี่เป็นห้องนอนสองห้อง ห้องใหญ่ข้างหน้าพี่น้อง ไป พาเขาไปข้างในเลย เอาลืมให้เบิ่งหน้าคนสวยเดี๋ยวก่อนแป๊บ สวัสดีเจ้า นี่ค่ะ อันนี้คือหน้าคนสวยที่สุด ที่สุดในพื้นที่สองไร่นี่ค่ะ <laughs> สวยที่สุดในพื้นที่สองไร่พี่น้องจ้ะใครไม่สวยสวยเอง ไม่ต้องมีใครชมชมเองนะคะ ความสุขของมนเด้อพี่น้อง ขี้ดินนี่ก็เรือพี่น้องก็พอดีแหละจังสิสะจังสิจ้างรถเกตเขาเจ้ามาอันสะให้มันเพียงกันพี่น้องจ้ะ ไปไปดูข้างในกันเลย
นี่พี่ถึงทำ อ่าประตูหลังบ้านกับประตูหน้าบ้านตรงกัน มันเป็นแบบของบ้านอันนี้แบบเพิ่นแต่ว่าเขาติดกระจกกันอยู่แล้วพี่น้อง แม่เนาะ
ใช่เราจะกั้น
มือหน้าเขาอาจจะกั้นกระจกอยู่แล้วพี่น้องมีพี่น้องมันถามอยู่
ต้องกั้นถ้าบ่กั้นบ่ได้มันสิโล่งโพด
เออ
ถ้าโล่งเกินไปเวลาเราทำกับข้าว
ที่ที่กั้นเพราะกระจกช่วงนี้ยามมาของครัวก็ยังหลุดดึงกระจกเก็ตแล้วเนาะ คือจังไหนเนี่ย
บอกกระจกก็น่าจะเป็นห้องห้องประตูเลย อาจจะใส่ อีกอย่างเดียวต้องคุยกับผู้รับเหมาอีกรอบหนึ่ง
แม่เนาะ
นะเพราะว่าเราไม่กั้นตรงห้อง ธรรมดามันต้องมีห้องรับแขกนำแล้วเฮาเฮาห้องรับแขกกับห้องโถงเฮาสิทะลุถึงกันเลย อืม นั่นแหละพี่น้อง ถ้าบอกกั้นก็ย่านกินอาหารมันเข้าห้องนอนแบบนี้
มาเบิ่งความคืบหน้าของฉาบปูนมื้อนี้พี่น้อง อันนี้ทั้งวันก็ไปเพิ่มของนี่ครับ
อ๋อนู่นนี่เพิ่นได้ห้องนี่ติ
ครับเปิดแฟนนั่งมา
มันก็แจ้งอยู่นะ นี่
เข้ามานะครับ
ว่าเมฟอยคืออยู่ทางหัว
เพราะเป็นยังดอกของช้างเพิ่น
อ๋อนี่อันนี้ห้องห้องที่สามมันเพิ่นฉาบแล้วเพิ่นคืออย่างแบบคือยังเห็นห้อยห้อยอิฐอยู่พอ
มันเป็นจริงๆนะครับเป็นฉาบอันนั้นสักวัน
ตี
สูตรของเพิ่น
อืม
เพิ่นเพิ่นว่างอันนี้มันได้ไหมอ่ะ อันนี้เป็นการว่างรอบแรกนี่มาเบิ่งรอบสองมันจะเป็นสิบ่เห็นเลยเนี่ย เข้าใจป่ะ
อืม
เพิ่นเพิ่นที่ฉาบเพิ่นเฮ็ดเป็นขันเลยพี่น้องขันหนึ่งขันสอง อันนี้นี่มื้ออื่นมันก็จะใส่อันนี้ต่ออีก
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเพิ่นที่ฉาบไปนะเทียเดี๋ยวมันก็สิบ่คงทน
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดแบบว่าบ่ง่ายๆแต่ว่า อย่างหนักตาช้าง อันนี้ก็จะต้องเจอเจอเข้าไปอีกพรุ่งนี้
ห้องใหญ่เนาะขนาดห้องน้อยนี่ก็ยังใหญ่อันนี้เป็นห้องเล็กสุด
ไง โอ้ก็เลื่อนเลื่อนกันนิดเดียวหนึ่ง
อืม
อันนี้มันก็ใหญ่สำคัญแบบมาตรฐานพี่น้องว่าเว้นเปรียบเทียบว่า อันผู้ใดเคยไปนอนรีสอร์ทหรือยังซ้ำห้องรีสอร์ทพี่น้องนะแม่เนาะ
อืมอาจจะกว้างกว่านิดหน่อย
อันอันนี้ เอออันนี้ว่าเว้นเปรียบเทียบให้ฟังแต่ว่าห้องนึงอะนะ ซ้ำเฮียนหลังนึงอยู่ห้องนอนห้องมน
ใช่ใหญ่มาก
ห้องที่หนึ่งเนาะ นี่ในผลงานของการฉาบปูนมันพี่น้อง ผลงานของการฉาบปูนวันนี้ก็คือ มันไม่ใช่ทำง่ายๆพี่น้องมันต้องผสมปูนทั้งสามชนิดอีกแล้วก็สร้างทั้งสามสี่คนนะแม่เนาะ
อืม ไม่ได้ปูนกันเลย
มันเป็นงานละเอียดพี่น้องเลย
อันนี้เป็นเครื่องบดเป็นเครื่องผสมสมปูนสมทราย
ครับ
นี่ดิ
เป็นงานละเอียด อันนี้ปูนเพิ่นว่าจะแค่นี้ที่พี่น้องเบิ่งเลย
ปูนตราเสือ
เสือโอ้กับเสือหมดแต่ว่ามัน
เสือหมด
คนละชนิดเสือตาเดียวกันแต่ว่ามันคนละอันนี้แม่นไหม
อืม
คนละแบบการใช้งาน
เนี่ย อันนี้ก็จะน่าจะถ้าฉาบข้างในเสร็จก็จะเป็นข้างนอกเด้อพี่น้อง
อันนี้แบบซีเมนต์สำเร็จรูปอันนี้แบบฉาบสูตรพิเศษยังก็ว่าไป
อืม พอข้างในเสร็จข้างนอกเสร็จก็ต่อไปก็จะเป็นงานกระเบื้องในห้องน้ำแล้วก็งานเขาจะทำงาน เห็ดเล็กหย่อนลงมาเขาเห็ดฝ้าตีฝ้านะพี่น้อง
เออ
อพอตีฝ้าอะไรก่อน
เห็นไป
มันจะไปเป็นเป็นสุดเป็นสุดเลยเด้อพี่น้อง ตามสเต็ป
อันนี้อัน อันมีฝากเขามาซื้อนี้บัตรโอ้งานได้บัตรพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องบ่มีหยังดอกกระทายแต่เดิมๆเลยอย่าเบื่อเด้ออย่าเบื่ออย่าว่ามุ่นอ้างเด้อพี่น้องมันก็อยากให้พี่น้องเห็นแต่ละมือเพิ่นได้จากได้ถ้าเวลาอยู่มุกดาหารมันก็อยากถ่ายจนหน่อยมันกลับระยองแล้วก็สิบ่มีผู้ใดถ่ายให้เบิ่ง
เออ
บัดนี้พูนล่ะ หลังสงกรานต์แล้วสงกรานต์เพิ่นอาจจะลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะมาดูความคืบหน้ากัน หลังสงกรานต์ก็อาจจะฉาบแล้วพอดีทั้งนอกข้างใน นี่แหละค่ะ อ้างอยู่บ่เศร้า
ทางนี้ก็มีหน้าต่างหนึ่ง
ห้องน้ำได้เนี่ย
เบิ่ง
ใหญ่มากขนาดห้องน้ำก็ยังใหญ่อยู่
อันนี้ก็มีข้างขางนี้มีสองหน้าต่างโอ้แต่ว่าปูนอันนี้หนาแน่นในห้องที่ห้องนึงนี่หนาแน่นนี่ดีพี่น้อง ว่านะ
ว่าไปเบิ่งพักกับเด็กน้อยพี่น้องจ้า
ไป ไปพี่น้อง เปลี่ยนตากล้องก่อน
อย่าเบื่อเด้อพี่น้องจะเบิ่งดูมันขนาดยกเบิ่งจะเถื่อนี่ โอ้มันก็บ่ได้นักปานใดเด้ล่ะ เขาเรียกอิฐมวลเบา
อืม
อืม อันนี้ข้างขางเฮือน นี่แหละพี่น้องเลย ถ้าแล้วแล้วค่ะป้าตัวพี่น้องเอ้ยความรู้สึกของมนมันเป็นเบ้านะ สำยกภูเขาออกจากอก เราไม่ต้องไป ดิ้นรนยังมากมายแล้วหลังจากบ้านเสร็จแล้วก็ได้เท่าใดก็ ก็สิเหลือปัจจุบันเลยพี่น้องจ้าบัดนี้ค่ะ อันนี้ค่ะได้มาเท่าใดกับป้อมป้อมป้อมจะเฮือน เพื่ออยากให้มันแล้ว สู่เอาแล้วพี่น้องจะอดทนนะพี่น้อง แล้วงานได้สิแล้ว เอาละเอาจนมันใกล้สิสุดพุ่นละบ่มีเงินแล้วก็สิได้ขอพักเพิ่นจักสองสามเดือน
ใส่ไปอ้างพักเจ้ารูปบ่นี่
ไปเรื่อย ถ้าแล้วแล้วก็โอ้ ตายก็รับตาลงแล้วได้เฮือนให้ลูกแล้ว ถ้าบ่มีลูกเราบ่ได้คิดน้ำปานนั่นดอกพี่น้อง พอเขามีลูกเราก็คิดอยากได้หันอยากได้นี่ได้
แม่เอาลูกอันนี้ขึ้นไปโยนลงสองอันให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องกินฮอดบ้าน
บูจัก บูจักพอ
ถ้าสมัยเป็นเด็กน้อยต้องเคยเล่นแท้แหละพี่น้องอันนี้ เอา โอ้ยเร็วเว้ยเร็วพี่น้องเลย
นี่มักเล่น
<laughs> มักสะแบงที่เขาเอิ้นเนาะ
นี่มักเล่นมันบ่ได้เสียหยาเลย ตั้งแต่มานี่ยังไม่ได้สนใจพักเลยเลยพี่น้อง มันห้อนได้แต่ขี้ข้าน ที่ให้เราหดอย่างนี้แหละแต่ต้นผักคาเนี่ยโอ้ยงามแล้วต้นผักคามัน ยอดเลย ต้นผักคา ต้นมะนาวนั่นตายเนาะ
ใช่
ต้นผักไฟมะกรูด
แม่คิดได้หายังมาเอาก่อไผ่นี่ว่ามันเกิดขึ้นนี่เราแม่ มึงดูพี่น้อง
ไว้หาละไว้กินน้ำฝนไม่ไรซ้ำเห็นมาแมงมันน่ะ มาเบิ่งนั่น ของนั่นนี่บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
ยามที่เฮ็ดห้องน้ำมันต้องได้ออกคือเก่าหั่นแหล้ว
ของนั่นนี่บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อพี่น้องสิได้หาสร้างข้างนอกมาเฮ็ดอยู่ จ้างเพิ่นเฮ็ดต่างหาก แล้วกว้างๆเลยสามเมตรคูณสามเมตร ของน้ำนี่
เอาไว้แต่เฮ็ดเป็นห้องซักผ้า
ใช่ เฮ็ดกว้างๆเลยห้องน้ำข้างนอกนี่เออนี่มุมบ้านมุมนี้พ่อยังไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูนี่ นี่มุมนี้
พี่น้องก็ได้เห็นมุมนี้เต็มๆนะแม่เนาะ
ใช่ อันนี้มุมข้างหลัง
มุมข้างหลังพี่น้อง
ไอเพชรทำไมไล่
ใส่
นี่
ใส่
นี่
อืม มีสองอันในทางหลังเจ้าก็มี
เอาไว้กินก็ได้เด้อล่ะ
เอาเนี่ยแม่ห้องน้ำมันก็เคียงแล้วเนาะ มันอยู่ติดกับห้องน้ำพอดี ใส่อีกอันหนึ่ง
ที่เพิ่นทางนี่กะโอ้งามเด้อ ของ
ที่น้องทั้งข้าง
ของเพิ่นอะไรหนึ่ง
ปกติเฮ็ดเฮียนนี่บ่โดนเนาะแม่นเนาะ ไปไปพี่น้องยายเบิ่งพักไปปิดฟัง
อืมก็บ่ฮู้คือกันดอกพี่น้อง เฮ็ดก็เฮ็ด ใครก็อยากมีเฮือนเบิดละความฝัน
อืม
หาเงินมากก็บ่มีหยังดอก อันนี้ต้นบักบวบเป็น
อืม ไปเวลาพี่ลาน้องที่สารพักนี่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจพี่ขอบใจน้องทุกสิ่งทุกอย่าง
ต้องถ่ายไว้ว่าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสิได้กลับแล้ว
ทุกกำลังใจ ที่ได้กลับแล้วพี่น้องวันศุกร์นี่ครับ ก็จะได้ถ่ายไปให้พี่น้องเบิ่งเขาก็อยู่บ่ได้นอกจากพี่วันมาส่งตะลูไปให้เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นพุ่นละสิกลับมากับหลังสงกรานต์
อืม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง